อยู่ว่า
ไม่ได้กินนมเลย
ไม่ได้กินนมตัว
สองคนไม่ลง
หนูไม่ค่อยมีนม
เองด้วย เออ นี่เนี่ยเห็นไหมบางคนก็บอกว่า
แต่พี่เมย์เลี้ยงเองตลอดนี่ไม่ใช่หรอ
หนูไม่ลงอ่ะ
เลี้ยง
เนี่ยไม่ลงนี่หนูไม่ลงนะ
เขาไม่ได้เป็นคนอ้วนอยู่แล้ว
ดูดิพุงอ่ะไม่ลง
ใช่แต่เราอะ
แต่ไม่ให้ขึ้นเยอะ
ไม่แต่คนที่สองอ่ะมันไม่
ไม่แต่บางคนก็บอกว่าถ้า
ได้กินอะไรเนี่ย
อันนี้บางพร
ไปเลย มา
อ่ะ
ปล่อยแบบ
อ่ะได้เลยจ๋า
คุณแม่
ค่ะ
ลุกลุกเออคุณแม่คนรวย
คนสวย กลับ comeback ในการทำงานมากขึ้นตอนนี้ได้เห็นหน้าจอเยอะขึ้นเลยพี่เมย์
ใช่ ได้กลับมาทำงานเยอะขึ้นหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนที่ท้องก็คือแพ้ท้องหนัก ก็เลยแบบหยุดงานไปทุกอย่างเลย แม้กระทั่งไปอ่านข่าวยังไปไม่ไหวเลยค่ะตอนนั้น ตอนนี้ก็เลยได้กลับมา ก็มีข่าว แล้วก็มีกลับมาทำตลาดสด
อ่า
อืม
แต่ว่า
ตอนนี้
ลงหุ่นแบบเหมือน
เออ
หุ่นเสียมาก
คนยังไม่ได้ท้องเนาะ
เออ
โชคดีไปค่ะ ก็คือต้องพยายามแบบควบคุม ตอนท้องโชคดีน้ำหนักรถเมล์ขึ้นมาประมาณ สิบเอ็ด กิโล แล้วก็ไปลงที่ลูกก็ สาม โลกว่าแล้ว
อ๋อเลย
ตัวเองก็เหลืออยู่ประมาณ หก โลนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเลี้ยงลูกเองด้วย แล้วลูกแบบไม่ใช่ ไม่ใช่สายที่แบบ อ่า อุ้มอยู่เฉยๆได้อะไรอย่างเงี้ย ต้องเดินขึ้นลงบันไดชอบมาก
เออ
แม่ก็เลยผอมเร็วเลยอย่างเงี้ยอืม
กี่เดือนแล้วคะน้องตอนเนี้ย
ตอนนี้ สิบ เดือนนิดๆค่ะ
เร็วเหมือนกันนะ
เป็นไงบ้างสิบเดือน
เร็วมากพี่ สิบ เดือนผ่านไปรู้สึกถึงความเป็นแม่ เหนื่อยมาก
แต่ยังมีเวลาติดลูกเหมือนเดิมไหมครับพี่เพราะว่าเราทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยต้องรีบทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ใช่ไหม อ๋อ ก็ยังติดลูกเหมือนเดิมค่ะ แอบดูลูกจากในโทรศัพท์ ดูในกล้อง ว่าเขาทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วอย่างเวลาเราออกไปทำไมใครดูลูก
ตอนนี้พี่เลี้ยงอยู่ บางทีก็คือคุณแม่รถเมล์มาช่วยดูอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าวันไหนคุณสามี work from home ก็จะอยู่กับพี่เลี้ยง อืม
แต่น้องเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย ก็เป็นคนอารมณ์ดี
เด็ก
ใช่ แต่บางทีก็มีอารมณ์ไม่ดี เด็กไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลาอืม
เวลาอารมณ์ไม่ดีรับรับมือยังไงครับพี่รถเมย์
รับมือยังไง
ก็ต้องโอเอโอเอ หาแบบเปลี่ยนความสนใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้เป็นช่วงวัยที่แบบไม่ค่อยอยากให้อุ้มแล้วอ่ะ ฉันจะดิ้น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 ลงไปเดินอย่างเงี้ย ยังเดินไม่เป็นนะ แต่อยากลง
เริ่มเกาะเริ่มอะไร
เกาะแล้ว เกาะเริ่มปีนป่าย ตอนนี้ก็เลยเป็นช่วงแบบจับยากนิดนึงอะค่ะอืม
คุณพ่อกับคุณแม่ skill การดูแลน้องแบบว่าใครปังกว่ากัน
ใครนะคะ
คุณพ่อกับคุณแม่พี่รถเมย์กับ
คนละแบบ
คนละแบบ
เออ ส่วนใหญ่ของรถเมล์จะเป็นสายแบบว่าทำอาหาร เรื่องแบบการใช้ชีวิต อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อเขาจะเป็นสาย entertain ลูกด้วยการเอาหนังสือมาอ่านให้ฟังอะไรประมาณอย่างนั้นค่ะ
อ่า
ตอนนี้ที่บ้านต้องระวังไหมเหลี่ยมโต๊ะเหลี่ยมเสาเหลี่ยมมุม
อืม มากเลยนี่ทุกวันนี้เห็นรูไม่ได้นะ จะเอานิ้วแบบอย่างเงี้ย
ปลั๊กปลั๊กไฟยังไงบ้าง
ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเลยว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมเด็กทุกคนต้องเป็น เออ เป็นธรรมชาติของเด็ก ที่เขาเห็นรูปลั๊กปุ๊บเขาจะคลานไปเลย แล้วเขาจะเอามือจิ้ม
เออแล้วเรามีมาตรการยังไง
บอกไฟช็อต ก็ต้องแบบตามประกบ แล้วบอกไฟช็อตแงๆๆๆนะลูก อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เข้าใจหรอก แต่ว่าก็พูดไปเรื่อยๆ
เออ
เดี๋ยวก็เข้าใจ
แต่ไม่ถึงขั้นจะต้องหาอะไรแบบ
ต้องหาแล้วค่ะ
ปลั๊กไฟ
หามาแปะปลั๊กทุกอันเลย
อืม
อืม เราเข้าใจว่าคุณแม่ทุกคนน่าจะเข้าใจ
คือแสดงว่าตอนนี้ละสายตาแบบไม่ได้เลย
อืม ไม่ได้เลย เข้าใจแล้วคำว่าแบบมีเด็กเล็กๆ แล้วเหมือนละสายตาแค่หันหลังบางทีหันกลับมาอีกทีเอาล่วงลงไปแล้วอย่างนี้ยังมีเลยค่ะ
เคยคว้าไม่ทันไหมคะ
เคย
ยังไงแล้ว
เคยคว้าลูกไม่ทันหูลงไปอยู่ตะตุ่มเลยแล้วก็แบบ
ใจตกตุ่มเลยครับ <laughs>
เฮ้ย เป็นไรเปล่าอะลูก คือบางทีหล่นลงไปอย่างเงี้ยจากโซฟา
เออ
เราก็ลงไปนอนแล้วก็แบบเฮ้ยมันมันกระแทกมันเจ็บตรงไหนหรือเปล่ามันอะไรคือมันแบบมันพารานอยอะค่ะ
อ่าแต่ว่าลูกเราก็สู้ชีวิต
เออ
สู้ชีวิตตกไปครั้งเดียว
ผจญภัยเก่งไหมครับตัวน้องเองอ่ะแบบว่าแบบ
ผจญภัย
คือแบบ ถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ไม่ค่อยร้องหรือว่าหรือ
อึ๊บ อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าร้องก็ปล่อยให้เขาไอ้นั่นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหายเองค่ะแป๊บเดียว
เออแต่วันนี้เห็นเห็นเห็นว่าแบบน้องฟันขึ้นใช่ไหมฟันน้ำนมปะครับ
ฟันตลกมากเลยอะ
เออ ทำไมมันถึงเลือกขึ้นวันนี้เราเพิ่งสังเกตเหรอ
ไม่สังเกตมานานแล้วรถเมล์รู้แต่แบบคือมันกลายเป็นมันก็เป็นขำๆเพราะว่ามันฮาโลวีนพอดีใช่เปล่าคะ
อ๋อ เออ
ลูกเราก็เลยมีเขี้ยวเป็นการส่วนตัวมาคือโดยโดยปกติฟันน้ำนมของเด็กเขาก็จะขึ้นอะคู่ล่างคู่หน้าฟันกระต่ายขึ้นคู่บนอะไรอย่างเงี้ยแต่ของคริสอะเขาขึ้นคู่ล่างเสร็จปุ๊บเขาไปขึ้นข้างบนแบบ
เป็นเที่ยว
เป็นสองอันอย่างเงี้ยแล้วตรงกลางเว้น
อ๋อ
แล้วรถเมล์เห็นมาตั้งนานแล้วพอดีวันนั้นมีโอกาสไปไปหา หมอที่จุฬาค่ะทันตแพทย์จุฬาเลยต้องปรึกษาหมอเลยเพราะจริงๆมันคือมันเหมือนผิดปกติอะ
อ่าอ่า
โดยเด็กทั่วไปส่วนใหญ่เขาก็ต้องฟันขึ้นคู่บนคู่ล่างก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถามพี่หมอมันมันเคยมีเคสนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถามหมอเด็กก่อนตอนแรกหมอบอกไม่มีนะคะปกติเนี่ยฟันมันไม่เคยยังไงมันก็ต้องขึ้นก่อนตอนแรกนึกว่าลูกแบบมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าพอสักพักอ้าวมันเริ่มงอกออกมาแล้ว เป็นฟันจริง
อ๋อก็คือฟันแหละแต่เราตีวง
แต่คู่บนยังไม่มา
ๆแต่คู่หน้า ไม่ขึ้น
เออ
แล้ว
<laughs>
ยังไม่ขึ้น
คุณหมอแล้วคุณหมอว่าไงผมผิด
คุณหมอเลยบอกว่าเออไปเอ็กซเรย์ดูดีกว่าเพราะว่าบางทีมันก็จะมีเรื่องของแบบบางทีเหงือกเหมือนไปกั้นไม่ให้ฟันมันงอกออกมาได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้มันดูเต่งๆแล้วน่าจะมาอีกแป๊บนึง
อ่าอ่าอ่า เออแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดู
ล้อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องต้องแงะดูของลูกแล้ว
แง
ดูทุกวัน
<laughs> มาหรือยังลูกยัง
คือตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนแบบตอนแรกมันก็ดูเหมือนจะขำแต่สักพักนึงเมื่อไหร่ฟันจะมาลูกมาละยิ้มทีนึงฟันไม่มีอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ตอนเป็นไงบ้างครับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพูดเขาอ้อแออ้อแอทุกวันเลยไหมส่งเสียงส่งเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเป็นคำหรือเรื่องเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีเวลาเขาเห็นอะไรสมมุติถ้าเขาเห็นไฟแบบในห้องเนี้ยโอ้
เออ อ่าโอ้
พูดคำว่าโอ้ได้ก่อนอันอื่นเลยโอ้
ยังพ่อแม่ยังไม่มา
ยังไม่มาป๊าป๊าหม่าม้ายังไม่มาโอ้
รอรอฟังอยู่
ใช่รอค่ะรอทุกวัน
ลุ้นไหมคะว่าจะเป็นป๊าป๊าก่อนหรือมาม่าก่อน
เออ
จริงๆก็ลุ้นแต่พูดคำไหนก่อนก็ได้ถ้าพูดป๊าป๊าก่อนพ่อเขาจะได้ดีใจเออ
ท้องแรกแพ้หนักมาก คนที่สองวางแผนไหมคะว่าจะมีไหมหรือยัง
ค่ะ <sighs> คิดก่อนนะแป๊บนึง คิดหน่อยตอนตอนแพ้ก็รู้สึกเลยบอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากมีอีกคนนึงอะพอคลอดเสร็จอยู่ในช่วงที่แบบว่าลูกอ้อแอเอ้ยดูน่ารักดีเออน่ามีอีกคนนึงพอเริ่มเหนื่อยยังไม่เอาดีกว่าคือตอนนี้มันกลายเป็นกลับไปกลับมาตลอดเวลาเลยค่ะ
คนคนทางบ้านอ้อนไหมครับคุณพ่อคุณคุณปู่คุณย่า
จริงๆคุณพ่อเขาอยากให้มีอีกคนนึงคุณสามีอะค่ะ
คุณสามี
เขารู้สึกว่าแบบมีพี่น้องมันดูแบบดีจะได้มีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เหนื่อยครับ
ตอนนี้ขึ้นอยู่กับคุณแม่เนาะ
ครับ อยู่ที่รถเมล์เลยตอนเนี้ยอืม
อันนี้คือเราเบรกไว้ก่อนใช่ไหม
พักก่อนแป๊บนึง
แล้วเราจะมาพอพักเรื่องลูกแล้วทำเรื่องงานต่อเลยไหมอ่ะ งานต่อ
งานก็ลุยอยู่ แต่ก็ยังแบบคิดอยู่หลายอย่างเหมือนกันอยู่ดี บางอันที่แบบว่าใช้เวลานานๆก็อาจจะยังไม่กล้ารับ
รับแล้ว
คือละครนี่คือเบรกก่อน
เบรกอยู่ เนี่ยมีละครพี่เอ พี่แจ๊กกะลีนชอบแซวอยู่เนี่ย คือพี่พี่เอติดต่อละครมา แล้วอยากกลับไปเล่นมากค่ะ แต่คือแบบปฏิเสธพี่เอไปด้วยเหตุผลเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกนี่แหละ ตอนนี้เราเกรงใจกลัวแบบทุกคนมีปัญหาแบบกองถ่ายคนเยอะไงคะ แล้วเรามีข้อแม้เยอะขึ้น นักแสดงคนอื่นๆอีกทีมงานอีกอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ทุกคนแบบลำบากอ่ะ ก็เลยไม่เอาดีกว่า
พอมีลูกแล้วบทมันเปลี่ยนไปไหมแบบเอ้ยมันจะแบบร้ายหรือว่าจะแบบเซ็กซี่อะไรแบบเนี้ยเหมือนเดิมไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่นะคะ บทก็ยังเหมือนเดิมได้อยู่ได้อยู่ อืม
ก็เรียกว่ารับรายการไปก่อน
ตอนนี้ทำรายการไปก่อนที่ใช้เวลาแบบไม่นานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันนะคะ
ไม่เจอคุณเลย